ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40
ยกขยี้สุขีช่อง
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสาย
สวัสดีครับผมยิ่งยงยอดบัวงามครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยกโขยงยกขยี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดไทรย้อยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก่อนที่จะไปกราบหลวงพ่อนั้น เราไปที่ร้านอาหารพี่เปียก เพื่อที่จะไปเอาอาหารมาถวายภัตตาหารหลวงพ่อนะครับ ตามผมไปครับ หมายถึงว่าเราทอดเสร็จแล้วเอาปลาเค็มโรยใช่ไหม
ปลาเค็มเราก็เจียวไว้แล้วหอมแล้วก็ไก่กระเทียมเราก็เจียวไว้แล้ว
โอ้ คือเรามีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ นี่ครับ วันนี้ก็ รอดแค่3รอบนะครับ เขาจะมี3 5 9แต่รายการเรา วันนี้ได้รอดแค่3รอบครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทอดมึงเอ้ย ทอดมันใบชะครามนะครับ สวยงามน่าทานมากครับ ด้วยฝีมือของพี่ชมยงเองนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ร้านครัวพี่เปียกนะครับซึ่งเป็นครัวที่อยู่ติดถนนเขาเรียกว่า ชะอำหัวหินเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ผมต้องขออนุญาตใส่แว่นเพราะว่าเจ้าของแว่นเขาให้ใส่ไปก่อน วันนี้ผมไม่เจอเจ้าของร้านแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่ออรัญญา
ชื่ออรัญญา นามวงด้วยโอ้โหวันนี้เจอดาราดังด้วยฮะอรัญญานามวงไม่ใช่ครับพี่อรัญญา เปิดร้านกี่ปีแล้วครับ
หลัก10 ปีขึ้นไป
10 ปีฮะ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก็คือพี่เปียกเป็นคน
เป็นคนที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่เปิดร้านในตรงนี้ที่ตรงนี้เลย
ค่ะ
นะฮะ โชคดีจังเลยที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่เก่าแก่ของพี่เปียกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เลยเป็นมรดกให้ลูกหลานไปเลย
ค่ะเป็นของแม่พี่เปียก
อ๋อ เอาละแล้วร้านวันนี้นะครับมาถึงแล้ว พี่อรัญญาเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่พี่เปียกเสียไปกี่ปีแล้วครับ
9 ปี
9 ปีเราก็ยังเปิดร้านเหมือนเดิม ยังทำกับข้าวให้แฟนๆพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ทานกัน
ค่ะ
signature ของอาหารที่นี่ signature คืออาหารที่ทุกคนเข้ามาจะต้องแบบต้องกินเลยต้องกินเลยต้องกินเลยแนะนำร้านเจ้าของแนะนำแขกที่มาเลย
ก็มีหมึกไข่ต้มหวาน
หมึกไข่ต้มหวานครับหมึกไข่ต้มหวานมันมีอะไรผสมผสานมั่งมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
มีน้ำตาลกับน้ำปลา2 อย่าง
น้ำตาลกับน้ำปลาสองอย่างเองเหรอฮะแล้วก็หมึกไข่แค่นั้นเหรอฮะ มันจะอร่อยเหรอครับพี่ อร่อยเนาะ เหรอต้องลองแล้วล่ะและอีกฮะมีอีกไหม
แกงป่าปลาทราย
แกงป่าปลาทราย
ค่ะหรือปลาเห็ดโคน
อ๋อถ้าเป็นเขตตะวันออกภาคตะวันออกเขาเรียกปลาเห็ดโคน แต่ถ้าเขต ฝั่งที่นี่ฝั่งอ่าวไทยเนาะ ก็จะเรียกว่า
เรียกได้สองชื่อ
ปลาทราย อ๋อเหรอฮะอ๋อ พี่รัญญาครับ
ค่ะ
วันนี้พร้อมไหมที่จะทำกับข้าวไปถวายพระ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ เมนูครับ
มะเขือยาวผัดปลาเค็ม
มะเขือยาวผัดปลาเค็ม มะเขือยาวผัดปลาเค็มเอ๊ะปกติเขามีแต่พวกว่าซุปมะเขือเฉยๆอันนี้มะเขือยาวผัดปลาเค็มนะ รสชาติมันจะเป็นไงครับเค็มอร่อย
หวานนิดเค็มหน่อย
อ๋ออันนี้ก็เป็น signature ของร้านด้วยนะครับ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมเข้าครัวนะ
ค่ะ
จัดไป พี่อรัญญาครับมะเขือยาวผัดปลาเค็ม ต้องใส่มะเขือยาวแบบประมาณไหนครับยาว เราต้องหั่นไหมหรือจะใส่ทั้งยาว
หั่นค่ะ
โอ้หั่นแล้วก็ไปต้มหรือไปอะไรก่อนครับ
หั่นเป็นคำๆทอด
ทอด
ของเราสูตรเราทอด
ฤดูการทอดกฐินพอดีครับช่วงนี้เราก็ต้องทอดอะไรทุกอย่างต้องทอดครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมทอดเลยครับ ไหนนี่น้ำมันเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้เอา ใส่เลย น้ำมันร้อนไว้แล้วครับโอ้ โหพี่ เอาละ ท่านผู้ชมครับ ทอดประมาณไม่เกิน1 นาที2 นาทีครับ ทอดให้มันถึงขนาดไหนพี่อรัญญา
เหลืองนิด
ให้มันเปลือกมันแบบ
ๆเปลือก
สี
สีเข้มนิด
อ๋อนี่ยังเขียวอยู่นะ
ๆใช่
รายการเราถึงแม้ว่าจะเป็นร้านยกโขยงนะครับแต่มาคนเดียวด้วยเนี่ย แต่มันตรงที่น้ำมันเมื่อกี้เขาเรียกว่าเข้าคอนเซปต์แล้วครับ ยกโขยงยกขยี้อ้าวเจ็บ เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วครับ ท่านผู้ชมได้แล้วครับ ทอดมะเขือเสร็จแล้วปิดไฟปิดน้ำมัน แล้วก็ไปให้เขาเรียกว่าพักให้น้ำมันมันหยดไปนิดหนึ่งแล้วทำอะไรต่อครับ
แล้วก็มาผัด แล้วก็เตรียมผัด
เตรียมผัดนะครับปิดไฟก่อนนะฮะ โอ้ต้องใส่เลยใช่ไหม ต้องใส่แล้วมาแล้วครับมาแล้ว เครื่องมาแล้วเครื่องมาแล้ว
มีน้ำมันหอย
น้ำมันหอยเปล่าครับ
น้ำมันหอยน้ำตาล
โอ
ซีอิ๊ว้นิดหน่อย
น้ำมันหอยน้ำตาลซีอิ๊วนิดหน่อยครับ
เพราะเดี๋ยวปลาเค็มมันอันนี้อยู่แล้ว
โอ้จะมีปลาเค็มอีกนะฮะท่านผู้ชมยังมีปลาเค็มอีกนะครับปลาเค็มยังไม่มานะฮะ ปลาเค็มตอนนี้เรากำลังไปหา ที่ให้กงเรือไปจับให้ครับปลาเค็มเป็นตัวหรือเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ปลาเค็มทำไว้แล้ว
เป็นปลาเค็มอยู่ไหนคะ โอ้ต้องเอาออกก่อนนะครับ หมายถึงว่าเราทอดเสร็จแล้วเอาปลาเค็มโรยใช่ไหม
ปลาเค็มเราก็เจียวไว้แล้วหอมแล้วก็ไก่กระเทียมเราก็เจียวไว้แล้ว
โอ้ โอ้ คือเรามีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ เอาโรยเลยครับ โอ
อันนี้กระเทียมอันนี้ปลาเค็ม
้ อันนี้ปลาเค็มใส่เยอะไหมคะ
แล้วแต่ชอบ
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเอาวางช้อนครับวางช้อนเลยวางช้อนเลยนี่ครับ นี่คือเมนู
มะเขือยาวผัดปลาเค็ม
มะเขือยาวผัดปลาเค็มนะครับทำง่ายๆกินแบบอร่อยด้วยแล้วก็ง่ายด้วยนะครับแค่เอามะเขือยาว มาทอด นิดหน่อยนะครับแล้วก็มาผัด กับสมุนไพรแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ปลาเค็มแค่นี้เองนะครับโอ้ผมว่าเราได้บุญเยอะนั้นเนี่ย เราพร้อมไปถวายพระเนาะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปเลยครับ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
พวกเราร่วมใจสรรหาอาหารคุณภาพดีมาปรุงเมนู เพื่อถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าวัดไทรย้อย เพื่อเจริญในความดีแล้วเป็นคำว่า สาธุ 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 โดยพร้อมเพรียงกัน
ขอบคุณรายการยกโขยง ขอบคุณคุณยิ่งยงยอดบัวงาม รับพรนะครับ
สาธุ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง ขอให้ รายการยกโขยง จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ และขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดไทรย้อยนะครับและที่ผมนั่งนี่คือ เขาเรียกว่า อุโบสถ100 ปีนะครับท่านผู้ชมครับต้องกราบ นมัสการถามพระอาจารย์ว่า โบสถ์100 ปีเนี่ย ทุกคนมาที่นี่เพื่ออะไรครับ
โบสถ์100 ปี ทุกคนมาก็เพื่อลอดโบสถ์ครับ
รอด
มาขอพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บครับ
หมายถึงว่าลอดใต้
ลอดใต้อุโบสถครับ
อุโบสถเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่เขาทำพิธีนี่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ หลายสิบปีแล้วครับ จะว่าเป็นร้อยก็ได้ครับ
โอ้โห และส่วนมากคนที่มาลอดเนี่ยส่วนมากจะเป็น ประชาชนทั่วๆไปหรือว่า มีคนมีอาชีพอย่างอื่นไหมครับที่
มีครับก็มีพวกประมง
โอ
ในเมื่อเขาหาปลาได้ไม่ดีเขาก็มาลอดมาขอพร
้ อ๋อ
พอเขาประสบความสำเร็จเขาก็พูดต่อๆกันไปครับ
อ๋อแล้วมีการแก้บนอะไรไหมครับ
มีครับมีครับ
อืม
เมื่อวันนี้ก็เพิ่งมีมาแก้ไปครับ
โอ้
เพิ่งมีมาแก้บนไป
ครับ พระอาจารย์ลองเล่าความเป็นไปเป็นมาของโบสถ์แห่งนี้ให้ฟังสักสั้นๆนะครับ
โบสถ์แห่งนี้ ในสมัยหลวงพ่อไทยผมท่าน ก็มีในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินี ทรงเสด็จ มาที่โบสถ์แห่งนี้นะครับ แกทรงเสด็จมาสร้าง
อ๋อ
แกเสด็จมาสร้างไว้ครับ
โอ้นี่ของในหลวงท่านสร้างเลยครับ
ครับผม
โอ้โห
ในหลวงแกทรงเสด็จมา
หลังจากนั้นญาติโยมก็ได้มาลอดโบสถ์แห่งนี้เป็นประจำ
ครับ ส่วนใหญ่ก็คนหลายๆพื้นที่นะครับ
ครับ
แต่ที่ว่าผมบวชมานี่ก็ส่วนใหญ่จะเห็นแต่คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพมา
เพราะว่า คนกรุงเทพนี่ เขามารอดเหมือนว่าเขามาขอพรแล้วเขาได้
อ๋อ
ตามที่ใจเขาต้องการ
ครับ
ครับ แล้วเขาก็พูดไปต่อๆกันเรื่อยๆ พูดปากต่อปากปากต่อปาก
ครับ
ก็เลยมีคนมารอดเยอะเหมือนกันครับ วันหนึ่งก็20-30 คนได้นะ
ถ้าเป็นเทศกาลก็เป็นร้อยนะผมว่า
ครับผมเป็นร้อยครับ
ครับผม โอ้นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องความรักอะไรเนี่ย สามารถมาลอดโบสถ์แล้วก็ขอพรจากท่านได้วันนี้ผมจะต้องลอดด้วยกัน <laughs> เพราะว่าทำธุรกิจด้วยนะครับอยากให้ธุรกิจสำเร็จถ้าสำเร็จเมื่อไหร่เราจะได้มาฉลองนะครับมาทำบุญที่วัดด้วยนะครับ ก็อยากให้แฟนๆที่ มาจากทั่วสารทิศนะครับมาที่วัดไทรย้อยนะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาลอดโบสถ์แห่งนี้อุโบสถแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากที่ให้ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากวัดไทรย้อยครับ
ครับเจริญพรครับโยม
โอ้ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ ลอดแค่3รอบนะครับ พอจะมี359แต่รายการเรา วันนี้ได้ลอดแค่3รอบครับขอบพระคุณครับสาธุสาธุขอให้รายการยกโขยงนะครับ โด่งดังแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมโลกทั่วๆไปนะครับ อุทิศบุญให้กับคนที่ดูด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายสาธุครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราได้ถวายภัตตาหารได้รู้ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อแล้วก็ วัดไทรย้อยด้วยนะครับจริงๆวัดไทรย้อยก็คือสัญลักษณ์อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับหลวงพ่อที่นี่นะครับมีเกจิดังด้วยครับเกจิคือชื่อหลวงพ่อไทยนะครับซึ่งท่านจะดังในเรื่องของปลัดนะครับปลัดขิกนะครับเขาบอกว่าปลัดขิกที่นี่แบบขลังมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามท่านผู้ชมครับ อาหารที่เราถวายหลวงพ่อนั้น เป็นอะไรครับ ถ้าทราบแล้วนะครับตอบมาเลยครับเรามีวัตถุมงคลแจก5องค์นะครับ add ไลน์เลยครับ add ไลน์ครับช่วงต่อไปครับเป็นช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะครับ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
อาหารมาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่กับพี่โฉมยงของผมอยู่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าแม่ครัวหรือเป็นเชฟที่ ใจร้อนมากทำอะไรรีบทำรีบทำกลัวไม่เสร็จ
ก็กลัวเวลาไม่พอ
เอ้าวันนี้มีเมนูอะไรครับ
ทอดมันใบชะครามค่ะ
นี่ฮะเขาเตรียมมาแล้วนะครับใบชะครามมีใส่อะไรบ้างครับในนี้มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง
มีเนื้อปลาค่ะ น้ำพริกแกง
เนื้อปลาปลาอะไรครับ ป
ปลาอินทรีค่ะ
ลาอินทรีแล้วก็ใบชะคราม
ใบชะครามแล้วก็มีไข่นิดหน่อย น้ำพริกแกงนิดหน่อย
มีไข่นิดหน่อยมีพริกแกงนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กลมกล่อมแล้วพร้อมที่จะ
ใช่ค่ะ ทอด
ลงมือทอดแล้ว
ใช่ค่ะ
จัดไปเลย
อ้าวทอดเลยนะ
ทอดเลยครับนี่ ปั้นให้สวยล่ะ
ปั้นธรรมดานี่
ไม่ต้องปั้นให้สวยหรอกตัวเองสวยอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้ว คนเคยสวย
คนเคยสวย ให้พี่โฉมยงทำ
ช้อนฟอง
ทอดมันนะครับใบชะครามไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาคุยกับทีมงานของนมหนองโพครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ นมเอ้ยนมน้องโพ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คนโกเพราะกินนมโพนี่เองนะครับรสชาติแล้วก็เรียกว่ามามีอะไรมาแจกรสอะไรบ้างมาแจกวันนี้
วันนี้มีหนองโพเอานมรสหวาน
รสหวาน
พองมันเนย
อันนี้คือรสหวาน
หวานครับ
อันนี้พร่องมันเนย
พองมันเนยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อันนี้
จืด
รสจืดนะครับ
ครับ
หวานพร่องมันเนยช็อกโกแลต
ผัดกาแฟ มีกาแฟอีกรสหนึ่ง
นะครับโอ้
จานเดียวพอ
ก็ เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ
ทุกเลยครับ
นมหนองโพนะครับโอ้เป็นนมที่ดังมานานมากนะครับ
โคแท้ๆครับ
นมโคแท้ๆเห็นเขาบอกมีคอนเสิร์ตบ่อยๆแต่ไม่เคยมียิ่งยงมีโอกาสวาสนาไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นสักครั้งเลยนะครับ
เดี๋ยวกรรมการจะเชิญไปฮะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับเอาเบอร์ไปเลยไหมฮะ <laughs> หรือไม่ให้ผมมัดจำไปก่อนได้ไหมครับ <laughs> นะครับก็เป็นนมหนองโพที่ทุกท่านจะต้องดื่มอยู่แล้วเป็นประจำครับลูกหลานนะฮะคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อไปให้ลูกหลานได้ดื่มได้บำรุงนะครับบำรุงสมองบำรุงสุขภาพก็นมหนองโพนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ทานแล้วสุขภาพดีครับ
พี่ชมยง
ว่าไงคะ
ใกล้เสร็จยังจ๊ะ
เกือบแล้วค่ะ
เกือบแล้วนะ โอ้โหเป็นไง
นี่เมนูอะไรฮะเนี่ย
นี่
ทอดมัน
ทอดมันใบชะคราม
ทอดมัน อืม
นะฮะ อาทิตย์ก่อนโน้นเขามีแกงส้มใบชะคราม อาทิตย์นี้เขามีทอดมันใบชะคราม
เรามาขับให้หน่อยต้องมือพี่มัน
ทอดมันนะ
ร้อน
ทอดมันใบชะครามนะครับ
แล้วใส่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาอินทรีค่ะ
ใส่ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีด้วย
เอามาแล่เองเลยขูดเองเลยเมื่อเช้า
มาอะไรเองมาขูดเองทำเองใจร้อนอย่า
อืม
ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อนใจเย็นใจเย็น
ผู้ชมเป็นคนใจร้อนมาก
มา
คนทำร้านครัวยินดีค่ะ
เปิดร้านอะไรเปิดร้านอ่ะพี่ชมยงเปิด อยู่ที่ไหนครับ
ที่บางเกตค่ะ
อะ
หมู่บ้านบางเกตห่างจากนี่ไปประมาณ
หมู่บ้
6-7 โลค่ะ
านบางเกตอ่ะบอกท่านผู้ชมได้นะ
บางเกตบางเกต
บางเกตบอกท่านผู้ชมได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
หมู่บ้านบางเกตนะครับ
search ไปดูในครัวยินดีมี
ได้ที่แล้วเสร็จแล้วสุกแล้วนะฮะท่านผู้ชม ไหนดูหน้าตาเขาสิ จะสวยเหมือนแม่ครัวหรือเปล่าเหมือนกุ๊กหรือเปล่าเหมือนเชฟหรือเปล่าโอ้ย อวบอูมน่าดูเลย
มันยังไม่ค่อยละอุดีนะแต่ว่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
ได้แล้วได้แล้วผมชอบกินแบบนี้แหละ
ทำหามเนี่ยอร่อย
นี่นะครับ มาใส่จานเลยไหม
วาง เอาวางตรงนี้ก่อนวางตรงนี้แป๊บให้เด็ดน้ำมันเอานี่ลงเดี๋ยวเราจะแกง
เอาวางก่อนวางก่อน วางให้มันน้ำมันมันลงก่อนเนาะ รีบใส่เลยนะครับวางสวยๆวางสวยๆวางสวยๆอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะจ๊ะอู้
มันยังไม่สะเด็ดน้ำมันเลย
น่ะ
เอาแค่หน้าตานะ
ใจเย็นๆนะครับ นี่ครับ
สีสวยเลย
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทอดมึงเอ้ย ทอดมันใบชะครามนะครับ สวยงามน่าทานมากครับ ด้วยฝีมือของพี่ชมยงเองนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็ได้เห็นหน้าตาของทอดมันใบชะครามเรียบร้อยนะครับอร่อยแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเชื่อมั่นเลยนะครับอ้าวท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกุ๊กมือฝีมือดีนะครับพี่ชมยงขอบคุณมากๆครับ
หม้อแกง ค่ะ
ขอบคุณนมหนองโพด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไป
ค่ะ
สวัสดีครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40